ใครจะกินขนมคะอ่ะแม่ให้อ่ะ ให้หนูค่ะ เอาแล้วลูกเก่งมาก หม่าม้าสวัสดีจ้ะ
ดีลูก
หม่าม้าวันนี้วันพระที่ 4 พฤษภาคมนะ 2566หม่าม้าอวยพร
จ้าลูก
FC หน่อยจ้ะ
ขอให้โชคดีลูก ขอให้โชคดีนะ โชคดีทุกๆวันนะ คิดดีทำดี สิ่งดีๆเข้ามาหานะลูก
สาธุ
คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองด้วยลูก
จ้ะ สาธุ ขอให้หม่าม้าสุขภาพแข็งแรงนะ
จ้าขอบใจจ้ะลูก
เวลาหม่าม้าเดินอะไรหม่าม้าต้องค่อยๆเดินระวังระวังด้วย
จ้ารู้แล้วจ้ะลูกขอบใจนะ
จ้ะเดี๋ยวหนูไปทำบุญแล้วหนูเอาบุญมาฝากม้า
จ้าจ้าขอบใจจ้ะให้หนู มีบุญเยอะๆนะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองหนูนะ
สาธุ สาธุให้หม่าม้าด้วยนะ
จ้า จ้าขอให้หนูโชคดีจ้ะพระเจ้าคุ้มครองจ้ะ
จ้ะหม่าม้า bye bye FC หน่อย
จ้ะจ้ะขอให้โชคดีนะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองจ้ะลูก
สาธุให้คุ้มครองหม่าม้าเช่นกันนะ
จ้าขอบใจจ้ะ
จ้ะ หม่าม้าสวัสดีจ้า
เอาของมาให้แม่เยอะแยะขอบใจนะลูกนะ
จ้าจ้าหม่าม้าสวัสดีจ้า
หนูโชคดีพระเจ้าคุ้มครองลูก
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้าสาธุหม่าม้าสวัสดีจ้า
จ้าจ้า
อ่ะหม่าม้าให้หนูอันนึงค่ะเก่งมากค่ะ เอามาให้หนูอันนึงค่ะเก่งมากค่ะโอเคเจอกันพระหน้านะลูก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แพทก็นำของให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ ทุกๆวันพระค่ะแพทก็จะพาเพื่อนๆไปวัดยานค่ะไปปล่อยปลาให้อาหารปลาแล้วก็ให้อาหารหมาจรแถวๆวัดยานค่ะยังไงก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทกับคอปเปอร์และสโนไวท์นะคะ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แพทกับคอปเปอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะเพื่อนๆค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทำบุญกันค่ะ เอ้ยว่าไงลูกคิดถึงแม่เปล่านวลอาเจยไม่ขู่น้องค่ะลูกอาเจยว่าไงคิดถึงแม่อาเจยอาเจยคิดถึงแม่มากินน้ำกินน้ำกินน้ำแม่มีน้ำแข็งให้อาเจยอาจารย์ ใครกินน้ำแข็งไหมคะแม่ทำน้ำแข็งมาให้ค่ะกินเลยลูกนวลกินเลยลูกเอ้ยกินน้ำแข็งนะลูกนะเอ้ยคิดถึงแม่ป่ะเอ้ยกินน้ำกินน้ำ กินน้ำแข็ง เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินลูกแป๊บนึง กินน้ำแข็งชื่นใจชื่นใจเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้อีกนะลูก น้ำเย็นน้ำเย็นสดชื่น กินน้ำแข็งสดชื่นลูก เด็กๆกินน้ำสดชื่น พี่น้องสโนไวท์เป็นไงมั่งสีนวลเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ลูกหนูกินนะนวลมา มาลูกมา อ่ะกินข้าวลูก กินข้าวลูก ไหนใครยังไม่มีถาดเดี๋ยวแม่เอาให้อีกลูกแป๊บนึง แม่วางไว้ให้ตรงนี้ค่ะกินเลยค่ะ กินเลยลูก โอ้ยตัวเล็กกินเปล่า นอนกินเลยลูกเดี๋ยวแม่เอาให้อีกนะ กินซะกินซะ เลยค่ะลูก กินซะลูกแบ่งกันลูก กินซะลูกกินซะจ้ะ กินลูกแบ่งกันนะคะ ตัวเล็กหนูกินไหมคะ ไอตัวเล็ก เนี่ยแม่เอาเนี่ยตัวเล็กขึ้นมากินเนี่ยแม่เอาเทไว้ให้นี่ลูกมาตัวเล็กขึ้นมานี่แม่มาแล้วลูกอุ้ย <laughs> ตัวเล็กคิดถึงแม่ป่ะคะ ตัวเล็กคิดถึงแม่ป่ะคะ มากินข้าวมาลูก เล็กมา กินข้าวแล้ว อ่ะ ตัวเล็กกินข้าวลูก อ่ะกินข้าวกินน้ำลูก ตัวเล็กกินข้าวแม่เอาอาหารเม็ดเด็ก แช่น้ำมาหายไปไหนตัวหนึ่งเดี๋ยวแม่หาก่อนสิ พี่น้องสโนไวท์ เดี๋ยวแม่ไปหาลูกหนูก่อนเอ้ยตัวเล็กน่ารักจัง กินข้าวค่ะแม่มีน้ำให้ด้วยลูก พี่น้องสโนไวท์ เอ้ยแม่เอาข้าวมาให้ลูกหนูกินเนี่ยอาหารหมาเด็กแม่แช่น้ำมาให้ละ แม่มีน้ำให้ด้วยนะกินซะลูก กินซะลูก กินซะกินซะลูก กินซะจะได้แข็งแรงแข็งแรงกินเยอะๆลูก กินซะลูก จะได้กินเลยค่ะ กินซะแม่เติมให้รอบสองแล้วแม่กลัวหนูไม่อิ่ม พี่น้องสโนไวท์จะกินไอ้นี่ไหมกินไข่ต้มไหมเนี่ยหนูแม่เอาไข่ต้มมาให้ลูก กินป่ะพี่น้องสโนไวท์ ต้มไหมเดี๋ยวแม่ กินไข่ต้มลูก นวลอย่าไปแย่งเขาเขาต้องให้นมลูก เขาต้องให้นมลูกนวลนะ กินไข่ต้มลูกจะได้มีนมให้ลูกนะ กินซะลูก กินซะนวลอย่าไปแย่งลูกนะ กินซะลูก ลูกใครเนี่ยตัวนี้ลูกใครคะ ตัวนี้ลูกใครคะลูกนวลเปล่าหน้าเหมือนนวลเลยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยหน้าเหมือนนวลเลยใส่ถุงเท้าเนี่ยใช่ป่ะ ใช่ป่ะหน้าเหมือนนวลเลยใช่ไหม อย่าไปแย่งเขาลูก หาบ้านจะหาบ้าน ตัวนี้มีเจ้าของแล้วจ้าใส่ถุงเท้าเหมือนพ่อหาบ้านจ้าหาบ้านตัวนี้สีน้ำตาลเข้มหน่อยจ้า หาบ้านจะหาบ้าน <laughs> ตัวนี้หูสีน้ำตาลนิดนึงจ้า <laughs> ตัวนี้หูสีน้ำตาลนิดนึงจ้า ตัวนี้จมูกเป็นด่างๆจ้า แล้วก็ตัวนู้นหาบ้านจะหาบ้าน ตัวนี้ขี้เล่นจ้า <laughs> ตัวนี้ขี้เล่นจ้า <laughs> เพื่อนๆค่ะหาบ้านจะหาบ้านเพิ่งกินอิ่มจ้า หลานของสโนไวท์ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ก็ หูจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเบาๆค่ะ ตัวสีขาวจ้า หาบ้านจะหาบ้าน วันนี้อายุ1 เดือนกับอีก1 อาทิตย์จ้า วันนี้วันที่4 พฤษภาคม ตรงกับวันพระค่ะ เด็กๆเกิดวันที่27 27 มีนาคม ใช่ 27 มีนาคม 2566 วันนี้ก็1 เดือน 1 อาทิตย์แล้วจ้า หาบ้านจะหาบ้าน <laughs> ตัวนี้ตัวที่2จ้า หาบ้านจะหาบ้าน ตัวนี้สีน้ำตาลเข้ม ใช่ ตัวนี้สีน้ำตาลเข้ม น่ารักเลย หลานเจ้าสโนไวท์ ลูกเจ้านวลกับเจ้าสีนวล หาบ้านจะหาบ้านตัวผู้จ้ะ อายุ1 เดือนกับอีก1 อาทิตย์จ้า <laughs> ไปลูกไป ลง หาบ้านจะหาบ้าน ตัวนี้ตัวผู้เหมือนกันจ้า จะเป็นสีขาวนะจ๊ะ จมูกก็จะเป็นแบบ เป็นด่างๆนิดนึงนะจ๊ะ ตัวนี้ตัวผู้จ้า อายุอาทิตย์หนึ่งเดือนกับอีก1 อาทิตย์จ้าเพื่อนๆ วันนี้วันที่4 พฤษภา วันพระพอดี หาบ้านจะหาบ้าน หาบ้านให้หลานสโนไวท์จ้า หาบ้านจะหาบ้าน ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะจ๊ะ ขี้เล่นมาก ตัวนี้ขี้เล่นมาก วิ่งมาหาเลยก็หูก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนิดนึงจ้า หาบ้านจะหาบ้าน <laughs> หาบ้านจะหาบ้าน นี่ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้ก็จะหูสีน้ำตาลเพื่อนๆดู หูสีน้ำตาลตัวผู้จ้ะ อายุ1 เดือนกับอีก1 อาทิตย์จ้ะ กินอิ่มๆเลยเพื่อนๆ น่ารักไหม ให้ของ เอาเปล่า ตัวเล็ก ไงคะ น่ารักจัง ตัวเล็ก แม่ขอให้หนูได้บ้านทุกตัวนะคะ เดี๋ยวขี้เล่นขี้เล่น ไอตัวเล็กขี้เล่นจังเลย ไอ <laughs> ตัวเล็กขี้เล่นจังเลย ตัวเล็กขี้เล่นจังเลย อาจารย์เล่นกล้องซะด้วยเราอ่ะ ตัวนี้ใส่ถุงเท้าเหมือนพ่อ ไอตัวนี้ <laughs> ไอตัวเล็ก ตัวเล็ก ดูตัวนี้น่ารักจัง จมูกด่างๆ ตัวนี้ก็จมูกด่างนิดนึง <laughs> ตัวผู้หมดเลยค่ะ อ่ะได้ลูก เพื่อนๆเอากระป๋องไว้ฝั่งนี้ น้ำใกล้หมดละ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนั้นไปวัดยานนะเพื่อนๆ นี่เด็กๆอยู่ข้างหลังป้อม ตรงนี้ก็ไปวิหารเซียน น้ำอยู่นี่ อยู่ข้างหลังเสา เทของเก่าทิ้ง เทน้ำให้น้องเต็มๆ เล็กไปกินนะคะ เนี่ยแม่เทอาหารใส่ถาดให้แล้วลูกไปกินค่ะ เติมน้ำเต็มแล้วนะลูก กินน้ำนะคะ เนี่ยน้ำอยู่นี่นะ เดี๋ยววันนี้แม่โรย กำจัดเห็บหมัดให้ลูกหนูนะคะ เหมือนเดิม นะ แม่กำจัดเห็บหมัดให้ลูกนะ ตัวเล็ก เดี๋ยวแม่กำจัดเห็บหมัดให้นะคะ อุ้ย เดี๋ยวแม่จัดที่นอนให้อีกนิดนึง แม่เอาอิฐตัวหนอนมาปูให้อีกละนะ แม่เอาผ้าปูให้เรียบร้อย เล็กกินน้ำนะ แม่เทน้ำมาให้แล้วลูก เก่งมาก กินน้ำลูก กินน้ำนะคะ นี่ กินน้ำลูก กินน้ำ แม่เทน้ำให้แล้ว จ้าเอ๋ หาบ้านนะคะ ตัวนี้ หาบ้านนะคะ ตัวนี้ หาบ้านนะคะ หาบ้าน <laughs> หาบ้านนะคะ โอเค หาบ้านนะคะ หาบ้านนะคะ ตัวนี้ สีน้ำตาลค่ะ น่ารักค่ะ สีน้ำตาลนะคะ หาบ้านนะคะ ตัวนี้เหมือนพ่อ ใส่ถุงเท้า ตัวนี้หลานรปภ.จองแล้วค่ะ ตัวนี้ขี้เล่น ตัวนี้สีขาว หาบ้านจ้ะ หาบ้าน <laughs> หาบ้านหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มจังเลยหนู หาบ้านจ้า ตัวนี้สีขาวค่ะเพื่อน เอ๊ะ กินนมแม่ ให้ลูกกินนมนะคะ กินนมแม่ลูก เก่งมากลูกอย่าเดินหนีลูกค่ะ สีนวลมานี่ลูก สีนวลมาหาแม่มา สีนวลมาหาแม่มา อ๋อนอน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 ให้ลูกกินนมลูก เอ๊ะเล่นกับหลานเหรอ จับทา แป้งเรียบร้อยเพื่อนๆ <laughs> ดูกางเกง <laughs> เละหมดเลย ดูสภาพมือ มีแต่แป้ง มีแต่แป้งเละเทะหมดเลย กำจัดเห็บหมัด โรยที่นอนเรียบร้อย น่ารักจังเลยสีนวลนอนให้ลูกกินนมนะคะ น่ารักมากลูก น่ารักมากนอนกินนมแม่เลย5 ตัว สีนวล สีนวลมาหาแม่มา สีนวลมาหาแม่มา ให้ลูกกินนมนะคะ แม่ปูที่นอนให้แล้วนะ แม่เทน้ำไว้ให้แล้วนะลูก จัดที่นอนให้แล้วนะ มีตัวหนอนวางแล้วก็ เอาผ้าปูให้แล้วนะคะเอาแป้งโรยไว้ละ ฝนไม่โดนแล้วเพื่อนๆ คุมอย่างดี นอนแล้วลูก แม่ปูที่นอนให้หนูแล้วนะคะ นอนละ นอนเรียบร้อย ตัวหนึ่ง นอนซะลูกเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองนะให้อยู่รอดปลอดภัยนะให้หนูได้บ้านทุกตัวนะลูกนะคะ แม่โรยเห็บหมัดให้แล้วนี่น้ำอยู่นี่นะคะ แม่ฝากน้ำไว้ให้เขาเติมให้แล้วนะคะ ไปเข้าไปนอนไหมลูกไป ไปเข้าไปนอนนะคะ ไปเข้าไปนอน นอนเถอะ นอนเถอะลูก ปลอดภัยแล้วลูกไม่โดนฝนละ แม่คุมไว้อย่างดี คุมอย่างดีเพื่อนๆ กันไว้ละ กันน้องออกมาตรงนี้ด้วย ฝนไม่เข้าละ ฮะเราโผล่หัวตรงนี้ละคะ นอนลูกนอนซะ แม่ไปแล้วนะคะเจอกันวันพระนะ ถ้าหนูได้บ้านก่อนเดี๋ยวแม่จะพาคนมารับหนูนะคะเด็กๆเทพเทวดาฟ้าดินคุ้มครองให้อยู่รอดปลอดภัยนะแข็งแรงแข็งแรงนะลูก ดีๆนะคะ แม่ปูที่นอนให้แล้วนะคะ ไปนอนให้นมลูกนะคะ ไปลูกไป ปลอดภัยแล้วลูกฝนไม่สาดแล้วค่ะ หนูฝากเทน้ำให้ตัวเล็กด้วยนะจ๊ะ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะนี่ฝากน้ำเนี่ยอย่างนี้7 ขวด ขอบคุณนะพี่อนุโมทนาบุญจ้า ขอบคุณ หนูดูแลลูกดีๆนะ พี่น้องสโนไวท์อย่าให้ลูกออกมาข้างนอกนะ ดูแลลูกดีๆนะคะ ไม่ให้นวล อ่ะพี่น้องสโนไวท์เอาเปล่า อ่ะพี่น้องสโนไวท์อ่ะแม่ให้ลูก กินซะลูก กินซะกินซะแบ่งกันลูกกินคนเดียวไม่อร่อยจืดจืดจืด ไปไปกินขนมไปลูกไป กินขนมนะลูกนะเออกินขนมนวลแบ่งให้แฟนด้วยสิ เดี๋ยวเจอกันพระหน้าลูกถ้ามีคนเอาหมาก่อนเดี๋ยวแม่มาลูก เออ กินซะลูกกินซะ อันนู้นนะ อ่ะ กินซะลูก กินซะ กินซะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวโดนแย่งเร็ว ดูแลลูกดีๆนะ โนไว้นั่งรอแม่ในรถแม่ไปจัดที่ให้หลานหนูมาคอปเปอร์ แม่ไปจัดที่ให้ตัวเล็กมาไปกลับ ดึกแล้ว ลูกแม่ขนมมาให้ลูกอ่ะไปเจอกันพาหน้านะลูกนะเอออ่ะขนมเนี่ยนะ ขนมหล่นมาแล้วลูก กินขนมลูก เออ แม่เติมน้ำให้แล้วนะลูก หนู แม่เติมน้ำให้แล้วนะไปกินน้ำนะลูกให้ขนมหนูอีกนะคะ เออเจอกันพาหน้านะลูกเออ แม่ให้ขนมเจอกันพาหน้านะลูกปัด อ่ะแม่ให้ดำ เอาว่าเออ เออ ง่วงก็นอนลูกรอแม่ตั้งนานหลายชั่วโมงเลย ง่วงก็นอนซะลูก นอนซะ กำลังใจของแม่เนี่ยสโนไวท์เมื่อกี้แม่ไปจัดที่นอนให้หลานหนูมาง่วงก็นอนสิคะดูนูนั่งหลับเปอร์ง่วงเปล่า เปอร์ง่วงเปล่าจู แห้งตามแม่มาเหรอโอ้วันนี้มีบอดี้การ์ดด้วยป่ะป่ะป่ะเดี๋ยวไปซื้อของให้นะคะป่ะป่ะมาลูกมา แห้งมาลูกมาตามแม่มามีบอดี้การ์ดด้วย มาลูกมา มาเร็วแม่ซื้อของกินให้แล้ว